วันนี้แอดขออนุญาตมาสรุปผลการแข่งขันของทีมไทยในสัปดาห์แรกนะคะ ที่สนามกรุงอังการาประเทศตุรกีให้ฟังค่ะ ทุกคนชอบแมตช์ไหนกันบ้างคะระหว่างไทยพบบัลแกเรีย ไทยพบเซอร์เบีย ไทยพบเบลเยียม และไทยพบจีนค่ะ ไปฟังสรุปผลการแข่งขันได้เลยค่ะ แมตช์แรกนะคะ ไทยพบบัลแกเรียค่ะ เริ่มนัดแรกวันที่ 31 พฤษภาทุกคนจำได้ไหมคะ ไทยชนะบัลแกเรีย 3-0 เซต ถือว่าเป็นก้าวแรกแห่งความสำเร็จเลยค่ะ เซตแรกไทยประเดิมมาเล่นได้ดีนะคะ คะแนนนำตลอดเกมจนชนะด้วยคะแนน 25-20 เซตที่ 2 บัลแกเรียนำในช่วงต้นเซตค่ะ หลังจากนั้นไทยก็ตีตื้นมาได้จนนำบัลแกเรียนะคะ และกลางเซตไทยคะแนนนำไปถึง 6 คะแนน จนท้ายเซตคะแนนนำและชนะด้วย 25-22 ค่ะ เซต 3 เซตสุดท้ายนะคะ เริ่มต้นเซตด้วยคะแนนที่สูสีกันมากคือแต้มต่อแต้ม หลังจากนั้นกลางเซตถึงท้ายเซตนะคะ ไทยคะแนนนำและชนะด้วย 25-20 ทำให้แมตช์แรกนะคะ ไทยชนะบัลแกเรีย 3 เซตรวดเกมนี้ต้องถือว่าเปิดมาด้วยความแบบดีคือแฟนๆวอลเลย์บอลก็ต่างตั้งหน้าตั้งตารอดูแมตช์ VNL แมตช์แรกนะคะ และพวกเธอก็ไม่ทำให้แฟนๆวอลเลย์บอลผิดหวังเลยค่ะ เป็นแมตช์แรกที่มาด้วยความสบายๆ แฟนๆวอลเลย์บอลก็ดูแบบชิลๆสบายๆค่ะ สบายๆ เพราะพวกเธอยิ้มตลอดการแข่งขันเลยอะน่ารักมาก ส่วนบัลแกเรียนะคะ สรุปสัปดาห์แรกแข่ง 4 ทีมใช่ไหมชนะเนเธอร์แลนด์เพียงประเทศเดียว และแพ้ให้กับไทยเซอร์เบียและตุรกีต้องถือว่าบัลแกเรียเจอศึกหนักมากๆเลยนะคะใน week แรก ตอนนี้บัลแกเรียอยู่ลำดับ 18 ของโลกนะคะ มีคะแนน 182 คะแนน ไปดูความน่ารักตั้งแต่แมตช์แรกค่ะ เราก็จะเห็นว่าทุกคนให้กำลังใจตลอดยิ้มให้กันตลอดคือนักกีฬาแบบสปิริตสูงมาก สิ่งที่สำคัญคือเล่นด้วยความไม่เครียดยิ้มตลอด คือมันถึงทำให้ผลออกมาดีมากเลยนะคะ ต่อไปค่ะ แมตช์ประวัติศาสตร์ปลดล็อกได้เช่นกัน ไทยพบกับเซอร์เบีย ซึ่งเซอร์เบียอยู่อันดับ 5 ของโลก และตอนนั้นไทย 16
It's not dream. I think we can do it. ข้ามกดดันไปได้ดีค่ะ
การแข่งขันไทยกับเซอร์เบียนะคะ ขอย้อนเหตุการณ์ไปเมื่อ VNL 2021 ในระหว่างเกมการแข่งขันนักกีฬาทีมเซอร์เบียค่ะ ซายาดูเดวิชนะคะ ตัวรับอิสระทำท่าตาตี่ใส่ไทยค่ะ ท่าทางเชิงเหยียดเชื้อชาติ จนเกิดกระแสแบนเซอร์เบียไปทั่วโลก และทำให้สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ FIVB เนี่ยแหละ ลงโทษปรับเงินสหพันธ์ของเซอร์เบีย และสั่งแบนซานยาดูเดวิชห้ามลงเล่น 2 นัด และสหพันธ์วอลเลย์บอลเซอร์เบียก็โดนปรับไปเป็นจำนวน 700,000 บาทไทยค่ะ ในครั้งนี้ที่ไทยแข่งกับเซอร์เบียเนี่ยนะคะซันยาดูเดวิชก็มีชื่ออยู่ในทีมของเซอร์เบียด้วยนะ แต่ไม่ได้ถูกส่งตัวลงมาแข่งขันในแมตช์ที่แข่งกับไทย ส่วนในปีนี้แมตช์นี้นะคะ ถือว่าเล่นได้อย่างสูสีลุ้นจนตัวเก่งตลอดการแข่งขันเลยทุกคนว่าไทยแข่งกับเซอร์เบีย 5 เซตค่ะ เซตที่ 1 ไทยชนะด้วยคะแนน 25-23 เซตที่ 2 คะแนนสูสีกันมาก และคะแนนดิวจนต้องแข่งถึง 27 คะแนน และไทยได้แพ้เซตนี้ด้วยคะแนน 25-27 คือแต้มต่อแต้มเลยค่ะ มาในเซตที่ 3 ไทยเล่นได้ดีค่ะ มีคะแนนทิ้งห่างเซอร์เบีย และชนะด้วยคะแนน 25-20 มาถึงเซต 4 เซอร์เบียเอาคะแนนกลับคืนมาได้ค่ะ และชนะไทยด้วยคะแนน 25-20 เช่นกัน คือสรุป 4 เซตอะชนะแบบสลับเลยนะ ไทยเซอร์เบีย ไทยเซอร์เบีย และมันก็ต้องมาดิวกันในเซตสุดท้ายคือเซตที่ 5 เซต 5 เซตสุดท้ายนะคะ ยังเล่นได้อย่างสูสีกันแบบแต้มต่อแต้มมาก ตอนนั้นดูแลเครียดมาก และไทยก็เฉือนเอาชนะมาได้ด้วยคะแนน 15-12 ค่ะทำให้ไทยชนะเซอร์เบีย 3-2 เซตจนเป็นข่าวฮือฮาไปทั่วโลกว่าทีมอันดับ 16 ของโลก ชนะทีมอันดับ 5 ของโลกค่ะ ชาวต่างชาติต่างคอมเมนต์ชื่นชมทีมไทยเป็นเสียงเดียวกันแมตช์นี้น่าจะเป็นแมตช์ที่ลุ้นตัวเกรงตัวโก่งมากที่สุด และดีใจกันจนร้องไห้ทั้งนักกีฬาและกองเชียร์แฟนๆวอลเลย์บอลค่ะ เป็นแมตช์ที่แบบพีคที่สุดใน week แรกเลยก็ว่าได้ มาค่ะเรามาสรุปของเซอร์เบียค่ะ ก็คือเซอร์เบียแพ้ให้ทีมไทยเพียงประเทศเดียวนะคะใน 4 แมตช์การแข่งขัน และชนะ 3 ทีมก็คือชนะเบลเยียม ชนะบัลแกเรีย แล้วก็เนเธอร์แลนด์ ปัจจุบันนี้เซอร์เบียก็ยังอยู่อันดับ 5 ของโลกค่ะ ด้วยคะแนนรวม 304 คะแนน ทุกคนว่าทีมไทยเลิศไหมคะ เพราะว่าเซอร์เบียแพ้ให้เราแค่ทีมเดียว oh my god มันปังมันเลิศอะเนาะ ภาพหลังจบการแข่งขันของแมตช์นี้ก็สุดเกินจะบรรยายค่ะ เพราะมันปลดล็อกได้จริงๆ คือทุกคนต่างร้องไห้เลยค่ะ เพราะว่านักกีฬาลงตัวจริง ทุกคนแทบไม่ได้พักเลยตลอด 5 เซต คือมันเป็นอะไรที่แบบขนาดคนดูยังรู้สึกว่าเขาเหนื่อยมากและสุดท้ายเขาก็เอาชัยชนะมาจนได้ทำให้แฟนๆวอลเลย์บอลไม่ผิดหวัง และร้องไห้ไปตามๆกันเลยค่ะในแมตช์นี้ ขอสารภาพค่ะหลังจบเซต 5 แอดน้ำตาไหลเลยค่ะ มาต่อในแมตช์ที่ 3 นะคะ ไทยพบกับเบลเยียม แมตช์นี้ก็ไม่ได้เรียกว่าเศร้า ไม่ได้เรียกว่าเสียใจ แต่ต้องพูดได้ว่าเสียดายค่ะ
แพ้วันนี้ก็มีความหมาย มันได้สอนอะไรกับนักกีฬาของเรา แล้วก็ทีมงานสตาฟโค้ชเรา
ถัดมา 2 วันหลังจากที่ไทยแข่งกับเซอร์เบียนะคะ ไทยก็เจอเบลเยียมในแมตช์ที่ 3 แมตช์นี้กองเชียร์มีกำลังใจฮึกเหิมขึ้นมาก เพราะชนะทีมอันดับต้นๆอย่างเซอร์เบียมาได้ เซตนี้ต้องบอกว่ามีผู้เล่นเจ็บ 2 คนนะคะ ก็คือทัดดาว นึกแจ้ง และปิยนุช แป้นน้อย แต่ปิยนุชก็พักฟื้นขึ้นมาได้ค่ะ แต่ทัดดาวก็คือตอนนี้กลับไทยเรียบร้อยและพักฟื้นตัวอยู่ที่โรงพยาบาลปิยเวชหายห่วงนะคะ เพราะได้กำลังใจจากพี่ๆพี่กิฟพี่หน่องเต็มที่เลย
นะคะ เพราะว่าอยู่ที่นี่พอดีนะคะ อยู่ที่ปิยเวชแล้วก็ตอนนี้เป็นไงแนนแฟนๆห่วง
ตอนนี้ก็อุ่นใจแล้วค่ะ ก็ได้มาอยู่ถึงมือหมอแล้วก็ใช่ถึงบ้านเราก็ทุกอย่างก็โอเค
ถึงมือหมอ
ดูแลคุณหมอก็ดูแลดีทุกอย่างและที่สำคัญก็ได้กำลังใจจากพี่ๆ
อ่า
พี่ๆแฟนคลับพี่ๆเยอะมาก
แมตช์ที่ไทยพบกับเบลเยียมเนี่ยนะคะ ในเซตแรกเบลเยียมนำชนะเราไปค่ะ และเซตที่ 2 เซตที่ 3 ไทยชนะถึง 2 เซตติดเลยนะคะ หลังจากนั้นเซตที่ 4 เบลเยียมก็ไม่ยอมค่ะ คว้าเซตของตัวเองมาได้ และแล้วก็ไปดิวกันในเซตที่ 5 ค่ะ ซึ่งสูสีมาก แต่สุดท้ายเบลเยียมก็เอาชนะเราไปได้ค่ะในเซตนี้ ดังนั้นไทยแพ้ให้เบลเยียม 3-2 เซตค่ะ สรุป week แรกของเบลเยียมนะคะ ก็คือชนะเราเพียงประเทศเดียวค่ะ โอ้ยมันน่านัก อีและแพ้ให้ 3 ทีมเลยนะคะ ก็คือเซอร์เบีย อิตาลี และตุรกีก็ต้องถือว่าหนักเหมือนกันของเขาอะปัจจุบันตอนนี้นะคะ เบลเยียมอยู่ในอันดับที่ 13 มีคะแนนรวม 204 คะแนน ลำดับโลกสูงกว่าไทย 1 ลำดับเท่านั้นค่ะ และคะแนนห่างอยู่เพียง 20 คะแนน เอาแล้วไทยตีตื้นเบลเยียมมาให้ได้ แมตช์นี้ก็อาจจะทำให้ทุกคนผิดหวังนะคะ แต่นี่คิดว่าพวกเขาไม่ได้ทำให้เราผิดหวังเลยค่ะ มีแต่เห็นถึงความพยายามความต่อสู้เด็ดเดี่ยวมุ่งมั่น ที่จะพยายามทำให้ชนะให้ได้ แต่สถานการณ์ตรงหน้าในสนามตรงนั้นนะคะ ไม่มีใครรู้เลยนะคะ ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง แต่เราเชื่อว่านักกีฬาทุกคนทำเต็มที่และทำดีที่สุดแล้วค่ะ ไปต่อค่ะ แมตช์ที่ 4 ใน week แรก ไทยพบกับจีน ซึ่งถือว่าแมตช์ประวัติศาสตร์หนักมาก เพราะเรียกได้ว่านักตบวอลเลย์บอลสาวของจีน เป็นมังกรที่พร้อมจะพ่นไฟอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ
การที่เรามาอยู่ตรงนี้ค่ะ เราไม่ได้เล่นแค่เพื่อตัวเอง เราเล่นเพื่อคนไทยที่เป็นกำลังใจให้เราอยู่ที่ข้างหลังค่ะ
อย่างที่บอกนะคะ แมตช์ที่ไทยพบจีนเรียกได้ว่าเป็นแมตช์ประวัติศาสตร์เพราะว่าจีนอยู่อันดับ 2 ของโลก และไทยเมื่อแข่งแพ้เบลเยียมไปแล้วนะคะ อันดับก็อยู่ที่ 15 ค่ะ และมีคะแนนลดลง-3 แต่เมื่อไทยมาแข่งกับจีนและเอาชนะจีนได้ค่ะทุกคน 3-2 เซตทำให้คะแนนของไทยบวกเพิ่มขึ้น 13 คะแนนโอ้ my god เป็นแมตช์ที่พีคมาก ไทยเอาชนะอันดับ 5 ของโลกอย่างเซอร์เบียมาแล้ว และเอาชนะอันดับ 2 ของโลกมาได้อีก หลังจากที่ไทยแพ้ให้เบลเยียมไป 1 วันก่อนที่จะแข่งจากจีนนะคะ ไทยไม่ได้พักซ้อมเลยนะคะ ก็คือมาแข่งกับจีนในวันต่อไปเลย คือคนไทยอ่ะก็พูดได้เลยว่าอาจจะไม่ได้คาดหวังในแมตช์นี้มาก เพราะว่าเพิ่งแพ้จากเบลเยียม แล้วก็ขอแค่ไทยอ่ะทำให้ดีที่สุดก็พอ แต่สถานการณ์มันกลับพลิกล็อกค่ะ เซตแรกไทยชนะจีนมาได้ค่ะ ซึ่งถือว่าแฟนๆวอลเลย์บอลก็คงจะแบบโอ้ my god ดีแล้วเซตเดียวก็ได้เซตเดียวก็ได้เพราะเซตแรกนะคะ ส่งตัวจริงลงทั้งหมด และเซตที่ 2 เซตที่ 3 โค้ชแทบจะส่งตัวสำรองลงทั้งหมด และคะแนนไทยกับจีนห่างกันลิบลิ่ว คือไทยคะแนนตามแบบ 10 10 10 เลยนะคะ จีนคะแนนนำโด และทำให้จีนชนะไปในเซต 2 และเซต 3 เซต 4 ก็คือเป็นเซตชี้เป็นชี้ตายของจีนแล้วนะคะ ถ้าชนะในเซต 4 จีนก็คือชนะเลย แต่ ไทยกลับส่งผู้เล่นตัวจริงลงมาทั้งหมดทำให้ชนะในเซต 4 มาได้ค่ะ ดังนั้นคะแนนเซตเลยเท่ากัน 2-2 ก็คือเป็นกลยุทธ์ของโค้ชล้วนๆเลยนะคะ ถ้าพูดตามหลักแล้วใครอยากดูแมตช์ที่ไทยกับจีนแข่งกันดูย้อนคลิปชัยชนะจีนนะคะ และในเซตที่ 5 เซตสุดท้ายชี้เป็นชี้ตายของทั้ง 2 ทีม เนื่องด้วยเซต 2 เซต 3 โค้ชได้เก็บผู้เล่นตัวหลักไปพักนะคะ และส่งลงมาเซต 4 กับเซต 5 แต่จีนแทบจะไม่พักผู้เล่นตัวหลักเลยตลอดทั้ง 5 เซตทำให้ผู้เล่นตัวหลักของไทยที่เพิ่งส่งลงมาใน 2 เซตสุดท้ายมีแรงมากมีกำลังมากต้องบอกว่ามากเป็นทวีคูณและจับจุดอ่อนของจีนได้หมดมังกรจะพ่นไฟก็พ่นไฟเถอะนะจุดนี้แล้วและสุดท้ายไทยก็เอาชนะเซต 5 มาได้ค่ะด้วยคะแนนที่ต้องบอกว่านำจีนค่อนข้างห่างจนเขาตีตื้นมาแทบไม่ทันทำให้สัปดาห์แรกนะคะ จีนแพ้เราเพียงประเทศเดียวค่ะและชนะ 3 ทีมรวดคือเนเธอร์แลนด์ตุรกีและอิตาลีก็ถือว่าเขาทำผลงานได้ดีมากนะจบการแข่งขัน week แรกแล้วนะคะ สกอร์ของผู้เล่นที่ทำคะแนนสูงสุด อันดับ 1 ได้แก่เบลเยียม อันดับ 2 น้องบีมพิมพิชยากกรำและอันดับ 5 ชัชชุออนโมกศรีโอ้ my god ไทยติดอันดับถึง 2 คนเลยค่ะ สุดยอดแบบปลื้มปริ่มมาก นักกีฬาไทยทุกคนรอบนี้ทำผลงานได้ดีเกินคาดในสัปดาห์แรก เป็นหน้าเป็นตาของประเทศไทยสู่สายตาชาวโลกอย่างมาก และแล้วก็ถึงสัปดาห์ที่ 2 ค่ะ แข่งที่เกซอนซิตี้ฟิลิปปินส์ใกล้มะนิลาค่ะ
Hi! See you, Philippines!
โดยตอนนี้นะคะนักกีฬาถึงจุดหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีการเสริมทัพคือเอาวัชริยานวลแจ่มนะคะ ไปเป็นบอลเร็วแทนทัดดาว และเอานุกนิกณัฐนิชาไปเป็นมือเซตเพิ่มเติมค่ะ เราก็ไปถึงฟิลิปปินส์ค่อนข้างไวนะคะ ก็มีเวลาพักและมีเวลาฝึกซ้อมค่อนข้างมาก ข้อดีคือทำให้เราคุ้นชินกับสนามด้วย ความคุ้นเคยความคุ้นชินกับสนามมากเท่าไหร่ ก็ส่งผลให้ทำผลงานออกมาได้ดีมากเท่านั้นค่ะ เตรียมตัวเลย ในสัปดาห์ที่ 2 นะคะ แมตช์แรกไทยพบแคนาดาค่ะ ไทยพบโปแลนด์ ไทยพบญี่ปุ่น ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นศึกหนักมาก เพราะว่าญี่ปุ่นชนะทุกแมตช์ใน week แรก ชนะสหรัฐทีมอันดับ1ของโลกมาแล้วด้วย เอาน่าทุกคนอะไรก็เกิดขึ้นได้ อย่ามาโกงก็พอนะ แล้วก็แมตช์สุดท้ายไทยเจอสหรัฐค่ะ ซึ่งสหรัฐก็เป็นทีมอันดับ1ของโลก ก็เรียกได้ว่าโหดอยู่นะคะในสัปดาห์นี้ แต่ก็คิดว่าไทยน่าจะมีเวลาฝึกซ้อมค่อนข้างมาก และทำผลงานออกมาได้ดี และคิดว่าจะเป็นสัปดาห์ที่สนุกในการเล่นนะคะ ที่ทีมไทยจะมีอยู่แล้ว และก็เป็นสัปดาห์ที่เจอศึกหนักด้วยเช่นกัน ต้องบอกว่าทุกอย่างที่ทัพลูกยางสาวไทยได้ทำผลงานออกมานั้นนะคะ ถือว่าเป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาชาวไทยและชาวโลกมาก พวกเธอไม่กลัวคู่ต่อสู้เลย และพวกเธอไม่เคยประมาทคู่ต่อสู้เช่นกันค่ะ แต่พวกเธอเพียงทำออกมาให้ดีที่สุด และมีความสุขในการเล่นมากที่สุด พวกเธอทำสำเร็จจริง ๆ ค่ะใน week แรก และเชื่อว่าสนาม 2 ใน week 2เนี้ยมันก็จะสำเร็จอีกเช่นเคย เพราะเป้าหมายของพวกเธอไม่ใช่แค่นี้ค่ะ แต่เป็นรอบ 8 ทีม การที่เป้าหมายชัดเจนแบบนี้ ยังไงก็สำเร็จแน่นอนค่ะ อยากทราบว่าในแมตช์แรกที่ไทยพบบัลแกเรีย เซอร์เบีย เบลเยียม และจีน ทุกคนชอบการแข่งขันแมตช์ไหนมากที่สุดคะ ทุกคนคิดว่าแมตช์ไหนสนุกที่สุด และเข้าไปอยู่ในหัวใจทุกคนมากที่สุด เล่าสู่กันฟังหน่อยค่ะสำหรับแอดนะคะ แอดชอบแมตช์ไทยพบเซอร์เบีย ผู้เล่นตัวหลักลงครบหมด แทบจะไม่เปลี่ยนตัวเลย ยืนยิงยาวทั้ง 5 เซต รู้เลยว่าเหนื่อยมากตอนนั้น แต่ทุกคนสู้มากเพื่ออยากปลดล็อกเซอร์เบียให้ได้ สายตามุ่งมั่นมาก สู้สุดใจ จนเอาชนะมาได้จริง ๆ ค่ะ แอดน้ำตาไหลเลยนะแมตช์เนี้ยอ่ะลองเล่าสู่กันฟังค่ะ ว่า week แรกชอบแมตช์ที่ไทยแข่งกับทีมไหนมากที่สุด มาถึงตอนนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทีมชาติไทยในการแข่งขัน week ที่ 2 วอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2022 ด้วยค่ะ แล้วเจอกัน 14 นี้แมตช์แรกค่ะ